โอเคครับพร้อมแล้วนะครับ ตั้งใจฟังดีๆนะ อันนี้คือชุดสมองกลหรือชุดวาล์ว body ของ Ford Ranger 2.2 หรือว่า BT 50แต่ตัวนี้เป็นของคัน BT 50นะครับคันนี้นะฮะเนี่ยเพิ่งยกมา คราวนี้ ผมไม่พูดปัญหาละคือจะอธิบายให้ฟังคร่าวๆเลยว่าการทำงานของมันนะฮะของตัวเนี้ยของเกียร์รุ่นนี้คือ ไอชุดวาล์ว body มันใช้ระบบไฟฟ้า ควบคุมแรงดันคือผ่านไอตัว solenoid หรืออิเล็กทรอนิกส์พวกนี้ ให้เป็นตัวควบคุมแรงดันที่ torque หรือไอ torque ไอตัว turbine อะ torque ใบพัด turbine ปั่นอัดชุดคลัตช์ ของแต่ละชุดไอพวกนี้จะคุมชุดคลัตช์นะมันเนี่ยตัวน้อยหมดมี7ตัวมีอะไรบ้าง เป็นภาษาอังกฤษ A ตัวน้อย A B C และตัวนี้มันจะเป็นไอ LPC คือตัวควบคุมแรงดัน สูงหรือต่ำตัวควบคุมแรงดันตัวนี้แล้วก็solenoid D E ไอตัวนี้คือตัวท้ายคือ TCC คือควบคุม torque อันนี้ปรับเปลี่ยนอัตโนมัติคือตามการโหลดของเครื่องยนต์คือเร่งมากหรือเร่งน้อยมันก็ตัวนี้จะสั่งการเพื่อไปปรับ การหมุนใน torque เพื่ออัดแรงดันเข้าสู่ชุดคลัตช์ทั้งหมดก็มี5ชุด5แผ่นนะฮะคร่าวๆเลยครับอันนี้คือเกียร์ เอาง่ายๆนะนี่เกียร์อันนี้ท้าย อันนี้หน้าเกียร์ อันนี้ชุดแรกคือ A A ชุดที่2คือ E B C D ไอ A B C D นะ ไอเนี้ยเท่ากันไอชุด E นี่คือจะเป็นแผ่นเล็ก5แผ่น แผ่นเล็กๆเล็กกว่าเขาหมดอันนี้จะเท่ากันหมดแผ่นใหญ่แผ่นเล็กนี้ตัว E นี่คือ overdrive O overdrive นี่ชุด overdrive คือชุดเล็กซึ่งอยู่ระหว่างกลางอยู่สองชุดนี้ นะครับการทำงานมันนี่ก็ไล่เอาเกียร์หนึ่งไอเกียร์มันอันนี้ไม่ใช่มีชัดเกียร์นะมันจะจับเป็นคู่เป็นชุดเป็นชุดนะ โดยการสั่งการจากตัว solenoid นี้ มันมาทำงานยังไงคือว่า turbine torque จะอัดน้ำมันส่งไปยังชุดคลัตช์ของแต่ละชุด สมมุติว่าและไอตัวเนี้ยมันควบคุมยังไงคือมันจะปล่อยน้ำมันออก จากสมมติว่าเกียร์หนึ่งมี A กับ B ควบคุมเกียร์หนึ่งสองตัวที่ทำงาน พอทำงานคือมันยกเปิดน้ำมันแล้วคลัตช์ที่จับเกียร์หนึ่งคลัตช์เป็น A ตัวนี้ เกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่ง A กับ D สองตัวนี้ สองตัวนี้คือเกียร์หนึ่งนะ A กับ D คือเกียร์หนึ่ง แล้ว A B สองตัวนี้ควบคุมการทำงานคือการปล่อยน้ำมันโดยกระแสไฟฟ้า ซึ่งมันจะมีค่าเท่ากับ อะไรนะเนี่ย เป็น เป็น M อะไรเนี่ยเดี๋ยว MA อ่ะ MA เป็นอะไรไม่รู้ผมไม่รู้หรอกผมไม่ได้เรียนมา ค่ามันเป็น DCMA คือว่ากระแสไฟฟ้า มามากเท่าไหร่ ไอแรงดันน้ำมันก็จะน้อยลงเพราะมันโดนปล่อย มันก็คือมันมากระแสไฟฟ้ามาเยอะมันก็ยกเยอะน้ำมันก็แรงดันก็น้อยลง นี่คือการทำงานของมัน เกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่งก็จะได้เกียร์หนึ่งคือ solenoid นะครับชุดคลัตช์เกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่ง A กับ B ทำงานจำไม่ดีแล้ว เกียร์สอง A B C และ D สี่ตัวนี้คือเกียร์สองควบคุมเกียร์สองงานปล่อยเกียร์สอง แล้วคลัตช์เกียร์สองคือจับคลัตช์จับคือ A กับ C อันนี้ นี่เกียร์สอง มันอยู่กับชั้นนะครับนี่เกียร์สอง A กับ C คือคลัตช์เกียร์สอง A กับ D คือเกียร์หนึ่ง นี่เกียร์หนึ่ง A D เกียร์หนึ่งอันนี้เกียร์สอง solenoid ควบคุมเกียร์หนึ่งคือ A กับ B ควบคุมเกียร์สองคือ A B C และ D ไอตัวนี้คือตัวควบคุมแรงดัน เป็นการไปเปลี่ยนเกียร์ไงพอเปลี่ยนเกียร์ตัวนี้จะสั่งจ่ายควบคุมแรงดันเพื่อสับอีกเกียร์หนึ่ง เกียร์สามสามก็เป็น A นะฟังดีครับ A D E เกียร์สามนะเกียร์สามชุดคลัตช์เกียร์สามก็มี A นี่ A กับ B นี่คือเกียร์สาม ตัวนี้จะทำงานตัวนี้ทำงาน A B ชุดคลัตช์ A B ทำงาน E นี่คือ overdrive A B ทำงานเกียร์สามชุดคลัตช์เกียร์มี A D E นี่เกียร์สาม เกียร์สี่ก็ A B และ E นะ A B E E เกียร์สี่ชุดคลัตช์เกียร์สี่ที่จับก็มี A เอา A ลงมาล่างอึ๊บกับ E นี่สองชุดนี้ เกียร์สี่ เนี่ยชุดนี้ชุด overdrive เนี่ย เกียร์สี่เอาดีๆครับ เกียร์ห้า เกียร์ห้าที่ควบคุมคือตัวนี้ตัวเดียว E ชุดคลัตช์ที่จับมี B B กับ E ตัวนี้ ตัวนี้ สองตัวนี้ เกียร์ห้า นี่คือเกียร์ห้า ตัวนี้ควบคุมตัวเดียว แต่ชุดคลัตช์จับคือ B ไอเนี่ย B กับ E ตัวนี้ สองตัวนี้คือเกียร์ห้า เกียร์หก C ตัว C กับ E เอาตัวนี้นี่ C กับ E เกียร์หก นี่ C เกียร์หก นี่คือเกียร์หกหกไอ้ solenoid ที่ควบคุมคือ B C B C แล้วก็ E B ตัวที่สอง C E ตัวนี้ควบคุมเกียร์หก แล้วเกียร์ถอยหลังเกียร์ถอยหลัง solenoid จะไม่ทำงาน โล่งโจ้งแต่ชุดคลัตช์ทำงานคือ A กับ D ตัวนี้ คือถอยหลัง ตัวที่สองนะฮะพอคร่าวๆคือนี่เนี่ยถอยหลัง D A D สรุปคร่าวๆคือ จำไม่ได้ ผมก็ว่าแล้วจำไม่ได้หรอก เนี่ยจำได้ไม่ได้ repair ไม่ replay repair เอาเองนะครับนี่คือการทำงานคร่าวๆของมัน และอย่างมุดคันนี้ คันนี้ปัญหาคือที่ผมยกสอบของโกก็คือเดี๋ยว ตรวจพบได้ว่าชิป solenoid D เฮ้ยคุณบายแล้ววะเดี๋ยวเตือนยังไม่นั่นเลย โอ้ล่วงทีเดียวพังละนี่มาด้ามาด้า ที่ล่าสุด เดี๋ยวนะ ล่าสุด ที่ค่าล่าสุดนี่ ชิป solenoid D มีปัญหาคือชิป solenoid D คือตัวนี้ ตัวนี้มีปัญหาตัว D ซึ่งมันมีปัญหาควบคุมอยู่เกียร์2ระหว่างเกียร์2เกียร์3ชุดเกียร์2เกียร์3มันถึงว่าเกียร์1เข้าได้ปุ๊บพอขึ้นเกียร์2กระตุกตึก เกียร์3กระตุกตึก2 3มันจะกระตุกแรงมากตัวนี้ กระตุกกระชากกว่าที่มันนอกจากนั้นไม่อะไรขับปกติเกียร์เปลี่ยนนี่ปกติ เวลา change เกียร์ลงมาก็มีปัญหาคือช่วงโลเกียร์ทดลงมาเหลือเกียร์2ตึก นี่คือเขาเช็คโค้ดแล้วมันบอกว่า P0765 ชิป solenoid D คือตัวนี้ แล้วผมก็จะลื้อมาดูว่ามันตัวนี้มันเสียหรือเปล่า นี่ฮะนี่คือคร่าวๆแต่ว่าวันนี้นี่คือเจ้าของรถเขาบอกว่า เอาเลยเต็มที่ครับโออยากทำอะไรก็ทำ คราวนี้ผมจะดัดแปลงจะแก้ไขจะตัดแต่งเกียร์ลูกนี้เพราะสั่งเกียร์ลูกใหม่มาแล้ว นะฮะเปลี่ยนคือเขาขี้เกียจซ่อมแล้วไม่เอาเสียเวลา มันไม่จบสักทีครับก็เลยเอาตั้งลูกใหม่ลูกใหม่แล้วคราวนี้ลูกนี้ก็เสร็จเป็นของเล่นโอไป โอจะทำแบบว่า ไอเนี้ย พอรู้การทำงานของมันแล้วเนี่ย จะโละทิ้งเลย ใช้แรงดันน้ำมันวาล์วไปทำแทนเหมือนแบบระบบ manual แต่ปัญหาคือมันจะมีค่าคืนกล่อง ค่าคืนตัว TCM ให้ไปส่งไปพ่วงจ่ายที่ PCM อีกทีนึงนั่นคือปัญหาว่าจะแก้ได้ไหม มันจะมีตัวชิปตัวเนี้ยตัวสัญญาณคันเกียร์ตัวเนี้ยเป็นตัวควบคุม ส่งสัญญาณกลับด้วยซึ่งตัวนี้ทั้งหมดต้อง balance กันกระแสไฟฟ้าจะสูบส่งผ่านมาไม่เท่ากัน นะตามแรงค่านั้นไม่เท่ากันสมมติแรงดันสมมติไอ้ตัวเนี้ยไอ้เกียร์5เนี่ยคัดเกียร์5สมมติคัดเกียร์1คัดเกียร์1คืออะไร A กับ C เนี่ยคัดเกียร์1ปุ๊บแรงดันมันมา800บาร์ ค่ากระแสไฟมันมาสัก80 MA เงี้ย ถ้ามามากกว่านั้นแรงดันจาก800บาร์ก็เหลือ600 700ลัดลงมา ถ้าค่าแรงดันค่าไฟยิ่งสูง ค่าแรงดันของน้ำมันก็ยิ่งน้อยลงเพราะอะไรเพราะว่าวาล์วมันถูกยกขึ้นให้สูงขึ้นแรงโปโลน้ำมันไหลกลับก็เยอะขึ้น นะนี่คือคร่าวๆ พอจับใจความได้มั้ง ไม่รู้นะ และอันนี้ที่เจออย่างนึงคือมันมีปัญหาเสียงดัง ก็ ผ่ากองดู แล้วครับ ซึ่ง มันมีไอเนี้ยใต้กองอ่ะ ในกองถือว่าดำไหมก็เนี่ย มันมีอย่างนี้อยู่ด้วยซึ่งเป็นอลูมิเนียมไม่รู้มันมาจากไหน ก็ค่าเกียร์ลูกนี้ก็เล่นมาโอ้โห3 อาทิตย์เต็มๆ ก่อนหน้านั้นที่เคยโพสต์คลิปไป กลับมาแต่ที่ปัญหาคือมันช้ำแล้วอ่ะ อันนี้น่าจะเป็นเฟือง เป็นเกลียวอะไรอ่ะเกลียวน็อตเหรอเกลียวน็อตอะไรมันใหญ่ขนาดนี้ซึ่งว่ามันน็อตตัวนั้นต้องใหญ่มากๆมันเป็นคล้ายๆเกลียวน็อตถอนมาเนี่ยน็อตอะไรที่มันลักษณะเท่าขนาดเนี้ย ดูโมโก้เท่ากับเหรียญบาท น็อตอะไรใหญ่ขนาดนี้ก็ยังไม่รู้มันอยู่ในกอง ก็เดี๋ยวจะ เพราะเกียร์ต้องยกลงอยู่แล้วแต่ว่าอันนี้ผมจะทำการแก้ไขนี้ลองวิ่งดูรอบก่อนแล้วค่อยยกพรุ่งนี้เพราะว่านี่ติด CLV อยู่ CV ไม่เสร็จเลยยังคาอยู่ครับ ก็พอดีพี่ก็ถามว่าเป็นไงบ้างก็เลยต้องตามสัญญาคำพูดรื้อดูก่อนตึ้งก็โอ้โห นะฮะ ก็ในชุดคลัตช์มันอยู่ในนี้ ซึ่งก็ โอเคครับ10 นาทีเป็นอรู้เรื่องไม่ต้องถามแล้วนะ ทำงานแล้ว